สวัสดีเจ้า อันนี้อยู่ในสวนเหมาะ มาเก็บแอ๊ปเปิ้ลเหมาะเจ้า เนี่ย ผ่อละ ตังข้าวเจ้าแดงแดง ผ่อเต๊อะเจ้า ผ่อเต๊อะ ผ่อเต๊อะ อ้าว ผ่อละ ขนาดเลยเจ้า แอ๊ปเปิ้ล มาเก็บตวยกั๋นเจ้า แอ๊ปเปิ้ล ผ่อเต๊อะ ลูกแอ๊ปเปิ้ล น่ากิ๋นขนาดเจ้าแอ๊ปเปิ้ล โอ้ย ลม ผมก็เข้าต๋า มาเก็บตวยกั๋นเจ้า ผ่อละเจ้า ลมขนาดเจ้า ต้นแอ๊ปเปิ้ล จะลมแฮงขนาดไหน กิ่งมันก็บ่หักเนาะ กิ่งมันเหนียวขนาดเจ้า ต้นหมู่นี้นะ ต้นแอ๊ปเปิ้ลนะ ผ่อดู โอ้ ต่างเลือกแล้วเนี่ย นี่ เลือกเอา อู้ นี่เจ้า อุ้ย นี่เจ้า ผ่อละ ติดหลามลูกหลามลูด นักขนาดเจ้าดู ดู แอ๊ปเปิ้ล ตะกร้าน้อยๆ เจ้า ผ่อดู ขนาดเขย่า เขย่ามันน่ะ เฮ้อ อ่ะ เอาหล่น อ่ะ หล่น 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 บ่หล่นเจ้า บ่หล่น เฮาก็เก็บเอาเนาะ เนาะ เด็ดเอา เด็ดเอา เขย่าเอาเจ้า <laughs> ติดดินแล้วนะนี่นะ ผ่อละ ตะกร้าวางดินนะ ผ่อละ นักขนาดเจ้า มาจ้วยกั๋นเก็บเด้อ นี่เจ้า โอ้ โอ้ เนาะ โอ้ ยาก โอ้ ยินหำละผุนไอ้ ลม ลมเจ้า ลม มันปิ๋ว โอ้ บ่เข้าท่า บ่เข้าท่า โอ้ ดู อุ้ย โอ้ย โอ้ย อันตี้หล่นๆ เฮาก็หยิบปลาเฮาล้มนี่นี่ เหยียบใส่ ตี้มันหล่นน่ะ ตี้หล่นกับปื้นน่ะ นะ อันนี้เน่า บ่งาม หล่นแล้ว โอ้ย อันนี้ไม้ก้ำมันไว้เนาะ โอ้ คือใบไม้ มาดู เป็นพวง เป็นพวงเลย โอ้ เขย่า เขย่ามันก็บ่หล่น บ่หล่นเฮาก็เก็บเนาะ อุ้ย อุ้ย แก่นนี้มีตำหนิ ลูกนี้มีตำหนิ เอาล่ะ อุ้ย หล่น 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 หล่นแล้ว